ก็สวัสดีครับผมโจ้ พี พี เอส นะครับผม คลิปนี้ก็ มารีวิว สินค้านะครับจาก Grab อีกแล้วนะครับเขาส่งมาให้นะฮะพอดีผมเป็น partner ร่วมกับ Grab นะครับขับรถยนต์นะครับ ทีนี้ก็มีสิทธิ์ได้ผ่อน มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ อ๋อเขาให้ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้ากับมือถือนะครับ เป็นครั้งที่สองที่ผมได้นะครับก็คลิปนี้ผมก็ได้ผ่อนมือถืออีกแล้วแต่ว่ารอบนี้จะเป็นมือถือ ที่ผมเลือกมามันจะดีกว่ารอบก่อน ซึ่งรอบก่อนผม ได้เป็น Samsung เอ หนึ่งสอง นะครับผมตอนนั้นมันเป็น มือถือที่สเปคค่อนข้างจะจะต่ำนิดนึงแต่ตอนนี้ที่ผมสั่งมานะจะเป็นมือถือที่ค่อนข้างสเปคสูง แต่ว่าข้อดีก็คือเขาสามารถ เขาให้ผ่อนมือถือพร้อมกันทั้งสองเครื่องนะครับ เป็นข้อดีเลยผมก็เลยเลือกมาทั้งสองตัวนะฮะ ก็คืออย่างที่เขาให้เลือกก็คือ มันจะมี Samsung Samsung เอ สองสอง Samsung มีหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมผมจะขึ้นให้ดู เงื่อนไขก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ ทางบริษัท Grab เขาก็จะส่ง message มาให้เรา เมื่อเราขับ รถหรือร่วมเป็น partner ถึงระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะได้ผ่อน ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือมือถือผ่านกับระบบนะฮะ อันนี้ผมสั่งมาก็จะเป็น มือถือเครื่องหนึ่งแล้วก็เป็นแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งนะครับเป็นยี่ห้อซัมซุงทั้งสองอย่างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยนะครับว่า ผ่อนยังไงได้ยังไงนะครับ หรือมีข้อมูลข้อความอะไรไงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่ามีข้อความยังไงนะฮะ อันนี้นะครับแกะ นี่นะฮะ แพ็กเกจรอบนี้ไม่ค่อยดีนะครับมันรอบที่แล้วน่าจะเป็นร้านที่ร้านค้านะ กัน อันนี้นะครับเป็น Samsung เอ ห้าสอง เอส ห้า จี ฮะ ตัวนี้ ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผมซื้อมาแล้วนะครับตัวเนี้ยเพราะว่าเป็นมือถือที่สเปคดีมากนะครับ ผมซื้อมาแล้วแต่ทีเนี้ยผมก็ผ่อนให้เพื่อนแทนนะครับ สเปคดีนะครับเครื่องนี้แล้วก็ ผมก็สั่ง แท็บเล็ตมาอีกนะครับเป็นแท็บเล็ต Samsung เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะครับ เอากล่องไป แกะมือถือก่อนนะครับผม ผมไม่ได้เลือกสีนะฮะ ไม่รู้ว่าได้สีอะไร น่าจะเป็นสีหน้าปกกล่องเป็นสีดำหรือเปล่าไม่แน่ใจ แกะเลยนะ อันนี้ก็ผ่อน เดือนละ เอ้ยไม่ใช่เป็นเดือนวันละ วันละสี่สิบ สี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วนแท็บเล็ตผ่อนวันละสิบเจ็ดบาท สี่สิบห้าเดือนหนึ่งก็สี่สามสิบสอง สี่สามสิบสองห้าสามสิบห้า ก็ประมาณพันพันกว่าบาทพันสามร้อยกว่าบาท อันนี้จะประมาณพันสามร้อยกว่าบาทต่อเดือน ระยะเวลาสามร้อยหกสิบวันประมาณหนึ่งปีนะฮะ ส่วนอันนี้ก็วันละสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดบาทก็สามหนึ่งเป็นสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เป็นห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยกว่าบาทเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเหมือนกันนะครับ ระบบ เขาจะหักผ่าน ผ่านระบบการเติมเงินของ partner Grab เลยนะครับ เราแค่เติมเงินเข้าไปในระบบแล้วเขาก็จะหักเรา นี่นะครับ อืม จริงๆน่าจะให้ผมผ่อนเร็วกว่านี้นะ เนี่ย ผ่อนเร็วกว่านี้นะครับผม นี่นะฮะ Samsung เอ ห้าสอง สวยนะครับสีดำ สีที่ผมอยากได้ด้วยนะ แล้วก็ อันนี้นะครับ แกะเลยนะฮะ ไม่รีรอนะฮะ ไม่รีรอไม่รอช้านะครับ ได้ของมาแล้วก็ต้องรีบใช้ เนี่ยครับ Samsung Galaxy Tab เอ เจ็ด กล่อง ถุงค่อนข้างดีนะฮะ ใส่ถุงมาดีมากนะครับ นี่ สวยนะครับผมสวยมากเลยนะฮะดูฮะ เจ๋วเลยครับ ไม่ใช้ทำงานนะฮะ ในกล่องเขาก็แถม คู่มือมานะครับ กับสายชาร์จเหมือนเดิม ปกติ ก็ประมาณนี้นะครับรีวิวให้ดูนะฮะ ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนขับอยู่ก็ รอ message มานะครับ message จากระบบ ผมว่าก็ดีนะครับได้ผ่อนมือถือหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ผมเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็น่าจะมีตู้เย็นมีทีวี มีเครื่องซักผ้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มือถือแท็บเล็ต เป็นของส่วนมากจะเป็นของ Android นะครับ ยังไม่มีของ iOS ก็คือประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย